สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคน ไม่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปขัวกิน
<laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปใส่ค่ายครับช่วงนี้
เนี่ย
ฟ้าฝนแห้งช่วงนี้
มาคักมาแน่มื้อนี้ครับพี่น้อง
เพราะฟ้าฝนมันแรง
เต็มเลย
พอดีก็เลย
เต็มถังเลยครับพี่น้อง
ผ่อนเสียงลงก่อน พอดีได้ด่างมาใหม่มื้อนี้ ได้ ได้ด่างสิบสี่เส้นมามื้อนี้ ซื้อมาหกผืน <laughs> เมียจมยิบหาย <laughs> โอ้ย ทางมันเถาะ <laughs> กะว่าสิห้อยลูกกันมันแล้วมื้อนี้พี่น้องมื้ออื่นว่าสิไปลองของเนี่ยมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นว่าสิไปลองใส่เบิ่งมื้ออื่นนี่ สิบสี่เส้นสามสิบตาพี่น้องโอ้ยางยาวเลย <laughs> ยาวก็ ผืนละสองร้อยเมตรพี่น้อง ผืนละสองร้อยเมตรหกผืนหกผืนก็โลกว่าหมดละ <laughs> ยาวเติบอยู่ ใส่กับใส่กับแป๊บเดียวเท่านั้นบ่ได้ใส่โดนดอกด่างพวกนี้ ด่างสิบสี่เส้นนี่ก็คูณแล้วพี่น้องใหญ่เติบอยู่เด้อบ่ธรรมดาเด้ <laughs> มีแต่บอกใส่สองใส่สามโลแล้วก็ถูกนะ <laughs> ด่างมาใส่ลูกมื้อนี้นะ ด่างมาใส่ลูก ใส่ลูกใส่ตะกั่ว พอดีสั่งซื้อกับไอ้อันนี้เป็นด่างไอ้นั่นเด้พี่น้อง ด่างไอ้อิหยังวะ ด่าง ด่างยายบัวด่างยายไหมอิหยังเขาบ่ฮู้กันมันสู้ขาวเทิงมาแต่ขาวล่างมันบ่ บ่ได้เราก็ต้องมาใส่ลูกใส่หยังเอา ถ้าเราบ่ใส่ลูกใส่หยังมันปลิว มันปลิวแล้วมันก็มาพันอยู่เทิง ด่างเพิ่นก็ไคแหน่อยู่ดอกด่างเอ็นเอ็นเบอร์ยี่สิบพู้นเด้บ่แม่นเอ็น บ่แม่นเอ็นฝอยๆเด้ เอ็นเบอร์ยี่สิบพู้นละ ใส่ลูก ลูกตะกั่วเบอร์น้อยเด้อพี่น้อง ลูกตะกั่วมันมีจำนวนจำกัด มัน คันมันก็ขายแต่อยู่อีสานบ้านเราอย่างเดียว แต่ข้อยหาซื้ออยู่แถวนี้มันบ่ค่อยมีอยู่นี่อยู่ชลบุรี ชลบุรีบ่ค่อยมีมันมีมันมีมันมีแต่เบอร์ใหญ่ ใส่แต่เบอร์ใหญ่ๆไปเลย ใส่ไอ้ใหญ่ก็บ่ได้บัดนี้คันใส่ใส่ใหญ่มันก็ไปของบัดนี้นะมันลูกตะกั่วใหญ่หลาย ผมก็เลย ให้แม่ซื้ออยู่พู้นละซื้ออยู่อุดร ซื้ออยู่อุดรเพิ่นส่งมาให้ ซื้อซื้อมาเทื่อละโลสองโลโลหนึ่งก็ใส่ได้ สองโลก็ใส่ได้ประมาณห้าผืน โลละสามขีดผืนละสามขีด ถ้าไหนก็พอดีแหน่ผืนละสามขีดสองขีดก็ใส่ก็ลองใส่ใส่ใส่กันเบิ่งไป เอากาเด้พี่น้อง กามีแนวเฮ็ด เอ้ ยังบ่ฮ้างบ่เสียก็ จักสิเฮ็ดหยังอะนะ หัวหน้าเพิ่นบ่รู้ดอก ใส่ลูกด่างลูกตะกั่วไปละพี่น้องเอ้ยตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาหั้นล่ะ หาอยู่หากินไปมื้ออื่นมื้ออื่นพี่น้องติดตามเบิ่งมื้ออื่นเด้อด่างสิบสี่ข้อยนี่มันสิได้ผลบ่ <laughs> ถ้าเบิ่งมื้ออื่นโลด กะว่าสิห้วย บ่หลุดละสี่โลแต่ละตัว <laughs> แม่นบ่บุ จักแม่นบ่แม่นดอกมื้ออื่นถ้าเบิ่งข้อยโลดมื้ออื่น ประมาณเที่ยงมื้ออื่นข้อยสิไปใส่ มื้อวันอาทิตย์ข้อยสิไปยามยามมื้อเช้าเลยเจ้าแต่เบิ่งโลด ข้อยสิจัดบักไซใหญ่มาให้เบิ่ง <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องมื้อนี้ก็ส่ำนี้ละ <laughs> บ่มีหยังหลาย ข้อยก็สิเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดมันแล้วมันเที่ยงคืนแล้วมันสิ สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วเดะเดี๋ยวนี้นะ ข้อยสิให้มันแล้วมื้ออื่นข้อยก็สิไป ไล่ไปดึงมันอีก ไปไล่ด่างอีกมื้ออื่นนี่ ไล่แล้วก็ไปหาตัดตัดตัดปอมอีกเฮ็ดไปหาเฮ็ดปอมเฮ็ดหยังอีก หาเฮ็ดปอมตัดปอมเชือกประมาณคาแขนนี่ละความยาวบ่หลาย อื่นอ่ะโอเค โอเคสวัสดีครับผม <laughs>